เรื่องอย่าเอ่ยถึงผีว่ากันว่าถ้าเข้าป่าในตอนกลางคืนห้ามเอ่ยถึงสิ่งที่ไม่มีตัวตนและถ้าถามต่อว่าทำไมคำตอบที่ได้ก็คือมันจะทำให้เราได้เจอในสิ่งที่เราเอ่ยถึงนั่นเองซึ่งตอนที่ก้องได้ฟังแบบนั้นมันก็ทำให้เขาแอบขำนิดหน่อยเพราะดูจะโอเวอร์ไปมากที่เอ่ยปุ๊บก็ได้เจอปั๊บแต่ถึงยังไงก็ตามการฟังหูไว้หูก็ไม่ได้เสียหายอะไรและอีกอย่างก้องคิดว่าคงไม่ได้มีโอกาสไปเดินป่าตอนกลางคืนสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ก้องคิดมันก็ไม่เคยแน่นอนสักอย่างเมื่อพอเขาโตขึ้นเขาก็ได้มีโอกาสจัดทริปไปเที่ยวเดินป่ากันซึ่งทริปนั้นไปกันประมาณห้าคนเป็นผู้หญิงสามผู้ชายสองซึ่งเป้าหมายก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากมายแค่ไปเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็ไปนั่งกินหมูกระทะนั่งดูดาวแล้วก็ดื่มกันแบบชิลๆซึ่งตลอดเวลาของการเดินขึ้นเขามาป่าก็ค่อนข้างที่จะทึบมากด้วยความที่ป่าอุดมสมบูรณ์จึงทำให้ทุกคนแวะชมต้นไม้ดอกไม้หรือแวะถ่ายรูปกันตลอดทางแล้วพอตกเย็นก็สั่งหมูกระทะมาตั้งวงกินกันตามแผนแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังกินกันอย่างอร่อยๆแก้วหนึ่งในเพื่อนร่วมทริปก็มีท่าทีแปลกๆเหมือนกำลังหาอะไรสักอย่างอยู่จนเพื่อนอีกคนถามว่าหาอะไรแก้วจึงบอกว่าเหมือนโทรศัพท์มือถือหายโดยมีก้องและเพื่อนๆช่วยกันหาอีกแรงแต่หายังไงก็หาไม่เจอจนแก้วพูดขึ้นมาว่าหรือว่าเราทำร่วงตอนที่ไปถ่ายรูปกับดอกไม้พอแก้วพูดจบทุกคนก็นิ่งเพราะดอกไม้ที่ไปแวะถ่ายรูปเมื่อตอนกลางวันมันค่อนข้างอยู่ไกลมากแล้วตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วยเพื่อนคนหนึ่งเลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกไปหากันแต่เช้าแต่แก้วก็ไม่ยอมเพราะเธอกลัวว่าจะมีคนเอาไปหรือไม่ถ้าไม่มีใครเห็นมันก็จะพังอีกอย่างแก้วก็อยากได้โทรศัพท์มาแชทแล้วก็มาถ่ายรูปตอนนี้ด้วยในระหว่างทางที่เดินไปวีที่มาด้วยก็พูดขึ้นว่าวังเวงขนาดนี้กูว่าน่าจะเจอผีก่อนโทรศัพท์ปะวะพอวีพูดจบก้องก็ตบหัววีไปทีหนึ่งพร้อมกับบอกว่ามาเดินป่าตอนกลางคืนใครก็ให้พูดแบบนี้กันแต่เหมือนวีก็ไม่สำนึกก็ยังบ่นพึมพำต่อและในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นั้นก็มีกิ่งไม้หักโค่นลงมาซึ่งเสียงนั้นมันดังมากจนทำให้ทุกคนสะดุ้งและฉายไฟฉายหันไปตามเสียงที่ได้ยินแต่ก็พบกับความว่างเปล่าก้องจึงบอกว่าให้รีบเดินเถอะเดี๋ยวมันจะดึกไปกว่านี้และพอเดินไปเรื่อยๆก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเบาๆจนเริ่มมองเห็นแสงไฟจากโทรศัพท์กระพริบอยู่ข้างหน้าประมาณ ห้าหก เมตรวีเลยพูดว่ากูว่าโทรศัพท์ของแก้ววีพูดพร้อมกับวิ่งนำหน้าไปที่แสงนั้นทันทีแต่ในขณะที่วีวิ่งไปก็มีเสียงโทรศัพท์ข้างๆทางเดินดังขึ้นแก้วจึงหันมาถามก้องว่า เสียงโทรศัพท์ของก้องเหรอจนสักพักทั้งแก้วและก้องก็หันมาเจอโทรศัพท์ของแก้วดังอยู่ข้างๆทางแต่คนที่โทรเข้ามาหาเป็นเบอร์ของเพื่อนที่รออยู่ที่เต็นท์แก้วจึงนั่งยองๆและดูโทรศัพท์แล้วก็พูดขึ้นว่าเอออันนี้ของเราเองแหละแล้วอันนู้นล่ะพอพูดจบแก้วก็หันมามองหน้าก้องสักพักก็มีเสียงร้องของวีดังสวนกลับมาทั้งคู่ก็มองเห็นว่าวีวิ่งกลับมาหาด้วยสีหน้าหวาดกลัวและเขาก็ไม่ได้วิ่งกลับมาคนเดียวมีบางสิ่งวิ่งตามหลังวีมาด้วยเป็นผู้หญิงผมยาวตาแดงที่เธอวิ่งมาด้วยพร้อมกับเสียงหัวเราะจนกระทั่งวีวิ่งใกล้เข้ามาทั้งแก้วและก้องก็วิ่งเหมือนกันโดยในตอนนั้นทั้งสามคนต่างรับรู้ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงวิ่งตามมาอยู่และเหมือนจะวิ่งใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีเพราะเสียงหัวเราะของเธอมันดังใกล้เข้ามามากและในขณะที่ทุกคนวิ่งกันอยู่วีก็หกล้มก้องกับแก้วเลยชะลอและหันมามองก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นดึงขาของวีไว้และหัวเราะดังมากพอเห็นแบบนั้นทางแก้วและก้องก็กรีดร้องกันสุดเสียงและในขณะที่กำลังส่งเสียงดังกันอยู่นั้นเพื่อนที่อยู่ในเต็นท์ก็ได้ยินเสียงจึงวิ่งออกมาดูและบอกให้ทุกคนตั้งสติและพอมีสติขึ้นก้องกับแก้วก็หันกลับไปดูวีก็เห็นว่าเขานอนสลบไปแล้วและที่สำคัญตรงเท้าของเขามีเถาวัลย์รัดแน่นอยู่ก้องจึงรีบไปแกะเถาวัลย์ออกจากเท้าเขาและเพื่อนๆก็ช่วยกันพยุงตัววีขึ้นมาและลากเขากลับไปที่เต็นท์ทันทีพอมาถึงเต็นท์ทางแก้วและก้องก็ค่อยๆเล่าทุกอย่างให้เพื่อนอีกสองคนฟังเพื่อนผู้หญิงเลยพูดขึ้นว่าก็ปากไม่ดีสมควรแล้วที่เจอแบบนี้ยิ่งมาป่าอย่างนี้เขาไม่ออกไปไหนกลางคืนอยู่แล้วและยังมาเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกก็ต้องโดนแบบนี้ทุกรายถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วไงว่าให้ไปเอาโทรศัพท์ตอนเช้าซึ่งพอเพื่อนพูดอย่างนั้นทุกคนก็นิ่งไปโดยเฉพาะแก้วซึ่งตอนนี้เธอก็รู้สึกผิดมากที่ต้องทำให้เพื่อนๆต้องมาเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้